มาเบิ่งหน้าตาหมกเห็ดขาวของเราจ้า เห็ดขอนขาว หมกใส่ไข่ โอ้ หน้าตาน่ากินมากเลย นี่จ้ะ ไปไปเบิ่งตอนเก็บกันเลยจ้า
โอ้ยเป็นสั้น
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า
ยัง ยังไม่ได้พากันเมื่อเด้อ มานาแล้วมาแวะเบิ่งนาต่อจ้ะ มาเลย มาเก็บเห็ดขอนขาวนำตรงที่เราเคยเก็บจะออกพอดี สิเอาผักใบชะพูหรือผักอีเลิศนี่มาปลูกนำจ้ะ เก็บเห็ดก่อนเดี๋ยวค่อยถอนเอา ห่อใบตองแล้วบัดเฮาบ่มีแนวใส่เลย เพราะคลิปเห็ดเฮาก่อนหน้าหาเต็มเบิดเลย ทั้งตะกร้าทั้งกระโมงทั้ง
หมวก
ตะกร้ารถทั้งหมวก
<laughs> คือออกสีชมพู
มันจะเข้าบ่เป็นหยังล่างเอา ไปไปโตพุทธ โอ้
ตอนบินเลยจ้ะพี่น้อง
โตบินเลย โอ้โอ้มาฝั่งพี่มาฝั่งพี่จังเห็นชัด รอตากล้องแป๊บ เซลฟี่ก่อน โอ้ หลายอีหลีตัวนี่ พอมก พอแกงเลยตัวนี่พุ่นนะพี่น้องจ๋า โอ้ยสาวติ๊กถ่ายรูปแป๊บนึงเด้อจ้ะ
มาเก็บกันจ้ะพี่น้องจ๋า
ลุยแบบนี้ นี่ยังไม่ได้เข่าเด้อนี่
ยังได้
เดี๋ยว เฮ้ถ้าบตัดสินใจมาเบิ่งนี่ เผาโรยทิ่มคือรอบก้อน
เสียดายมาได้เนาะ
จะได้แล้ว แมงอันนี้กิน แมงเต่าทอง
ได้อยู่บ่นี่
ได้ไปซอยเอา ซอยมกซอยแกง หลายปันนี่เลยได้เมนูเลย ถ้ามันหน่อยเราไปรวมกันแต่บางคนเพิ่นว่าเฮ็ดดินกับเฮ็ดโคนเอ็ดกินรวมกันบ่ได้เพิ่นว่ามันเมาแม่นอยู่บ่พี่น้อง แต่ติ๊กก็บ่เคยจักเทื่อถ้าเฮ็ดดินก็ต้องเป็นเฮ็ดดินนำกันเลยที่มันออกในดินนะจ๊ะ แต่ถ้าเป็นเฮ็ดโคนกับแกงแต่เฮ็ดโคนอย่าเอามารวมกันเพิ่นว่า มันเมาเพิ่นว่า
แม่นอยู่บ่
นั่นเด็
แม่นอยู่บ่พี่น้องจ้า เฮ็ดคนละอันกันมันเป็นเฮ็ดเหมือนกันกับบ่ได้บ่
เนาะมันบ่แม่นเฮ็ดเบื่อมันน่าจะกินได้คือกัน แมงอย่างกินมันได้นะ ก็ค่อยดึงเอาทีละดอก
ดึงก็ยากยากเดี๋ยวเราบ่ได้เอามีดมาเนาะ
ไม่ได้เอามาแหละ
ปาดเอาเลยเนาะ อยู่เป็นสั้นอยู่นะ
มาเลยก็เก็บผักเลย มะเขือพวงหรือมะแข้งฮะเด็ก ทำมานานี่ค่ะ
เนาะ โรยแล้วกัน
สะใจ ที่จริงมันก็ไม่ได้โรยดอกมันมีตัวอะไรไปกินมันไปแทะมัน
โรย เนาะแมงเนาะ อืม
เหนียวเนาะ
อืม
ดึงบ่อยากออก ต้องดึงทีละดอก กล้องก็ โฟกัสถุงมือจ้อย
พอแล้วบอก
เอาละ เบิดโตแล้ว เดี๋ยวถอนพระอีเลิศเมื่อปลูกนำเวลาสิกินแล้วหายากยากอยู่เฮือนยังบ่มีจ้ะพระอีเลิศฮะ
ใช่ละ เดี๋ยวหาพักมาเห็น
เฮือนแล้ว ดึงก็รถ
ว่าคนบอกไปนำได้
บ่ไปไปแช่น้ำมันก็ออก
ฮะ
ดึงหันดีไปใส่มันสิบ่ไปดึงไปเลย หาเงามันก่อนเลยเนาะ อันแหละแบบนี้แหละเราแล้วเอาไปแช่น้ำแบบนี้ แช่น้ำจากมือเลยหากมันสิออกขาวๆเข้าไปฝังดินหรือฝังเลยก็ได้ นี่จ้ะ เอามือปลูกก็
มัน
แม่นอยู่อยู่นาหลายแต่ว่าเวลาสิกินกับมันก็ไกลเนาะ
มันต้องไป หา หาของ หมูในบ้านกับบ่ใช่ได้
แม่น มาใหม่ๆนี่ก็ได้อยู่ไปขอหมูแต่ว่าถ้าอยู่นานๆนี่อะไรก็ขอหมูนี่โย บ่มีขี้คร้านเลยอยากกินนะเพิ่นก็สิว่าซั่นตัว อยากอายขอได้เนาะพี่น้องเราต้องถ้าเราบ่ซื้อเราก็ต้องปลูกกินเองได้ ขอหมูดุดันนะ หมูก็ว่าให้ได้
พออยู่บ่
เอาอีกโลด
เอามือ
เผื่อหอยทากกิน
เออหอยทาก
หอยทากก็หลายหลายปลูกหยังก็ได้
บ่ขึ้น
บ่ขึ้นมันขึ้นเรา
ขึ้นกินได้
กินบ่ มันพอเริ่มแตกหน่อแตกยอดออกมากะ มันก็หอยทากมันก็กินเลย
พอแล้วว่า
นะ ไปเก็บอย่างอื่นโตแล้วก็ไปเลาะเบิ่งเห็ดโคนขาวอีกก่อนจ้ะเผื่อเจออีกเนาะเพราะว่าทางพุ่นผู้ มันเคยออกอยู่ทางพุ่น ต้นยางพี่น้องต้นบากใหญ่ ยางนา มาเจออีกขอน เดี๋ยวขอนกระลายอยู่ เดี๋ยว งามคัก ขอนจ้ะเต็มขอน แต่บอกมันทางยาว บอกทางยาวให้เต็มเนี่ยเนาะ อยู่ก็น้อยเดียว
รวมกัน
รวมกันกับพอกินคือเก่า
รวมกันกับพอกินพอแกง
ธรรมชาติ
พอมกจ้า
ธรรมชาติ ได้คือเก่า
ได้คือเก่า
นี่บ่
มันอ่ะ
ดอกนี้ล้น ไปบัดนี้ไปเก็บบักแข้งมะเขือพวง
กลับบ้าน
มาเลยต้องเอาให้คุ้ม มาพี่น้องบัดนี้ เก็บมะแข้งหรือมะเขือพวงกระโต มาอ่อนๆดกๆเมื่อไปกินกับจุกับแจ่ว ตำป่น เอาไปซุป อ่ารุ่นเท่าไหร่พอดีกิน
อันนี้แก่เพราะเนาะดำเลยเนาะ
เอาไป ซุปให้ได้อยู่แบบฮะนั่นนะงานนะ ดกดก แล้วค่อยเก็บตะไคร้มานำ
ทุกอย่างรวมอยู่ในแปลงนี้จ้ะ
<laughs>
มีแต่ของกินทั้งนั้น
อยู่นาลุง
อยู่ให้นา ให้นาลุง
แต่ก็กินได้จ้ะแกบอกว่าเก็บเอาโลดเดี๋ยวก็ปล่อยให้มันหล่นทิ่ม ไม่หยังก็ได้ผู้หน้าผู้ไล่หลายกลางๆผู้ นี่ดิตะไคร้ก็เป็นสุ่มเป็นกออยู่นี่ผู้ มันเป็นหญ้าเด้อพี่น้องค่ะเด้อสุ่มใหญ่ๆค่ะ มันคือตะไคร้เด้อจ้ะ เก็บเมืออยู่ดอกจักสีสร้างหาหัว แต่อยู่บ้านก็มีจ้ะตะไคร้ค่ะแต่ก็สิเก็บเมือ มาแล้วก็ออนโซนนี่ พวงนี่งามๆเอาเนี่ย ฮะพวงค่ะนะ กลางๆค่ะ
ใบตองเขาอยู่ใส่ เขาก็ตัดหางใบตองไว้อยู่
ตัดหางใบตองวางไว้บ่อนนึงดู นั่นแหละเอองานนี่สวย
อยู่คนต้นบ่เห็นจ้ะ บ่เห็นอันนี้มัน โอ้
พอดีหย่ำเปาะเปาะเลย นะฮะ
อ๋อสวย
นั่นดิ ไป เอาไปรวมหมูมันบัดนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเขาได้อย่างเมื่อกินเนี่ยพี่น้องกลับมาเข้ามานารอบนี้ สติ๊กขอโตฮักตะไคร้ก็เด้อ เมื่อกี้นี่ไปเก็บหมักผีพ่วนมานำจากพี่น้องนี่ ตอนที่เก็บกระบอกเคนนะซุกอยู่สามสี่ช่อจ้ะ มาเบิ่งกันเขาได้อย่างนี้
เอาเอามีดมาตัดเนาะใบมัน
อ่าเขาเอามีดมาอยู่ดอกมาอยู่ตะกร้ารถเดี๋ยวเอาไปตัดข้างนอกนี่จ้ะ นะ เบิ่งเด้อสิ่งที่เราได้ เห็ดขอนขาว ผัก ใบชะพูไปปลูกมะแข้ง หมากผีพ่วนได้สี่ช่อจะสติ๊กกินช่อนึงเลยแซ่บแซ่บ ตะไคร้นี่เดี๋ยวค่อยไปตัดใบออกเนี่ยจ้ะ มาเบิ่งนาตอนนี้คือบ้านสติ๊กแรงเป็นอาทิตย์เลยน้ำแห้งจ้ะพี่น้องจ้ะ
อืม
นี่นาสติ๊ก ติดกันก็คือนาญาตินาลุงลุงใจลูกพี่ลูกน้องกัน นี่จ้ะไอ้บัดนี้เมื่ออีหลีแหละ
ไปกลับบ้าน
หิวเข่าวหิวน้ำแล้วจ้ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้าพาหาอยู่หากินตามฤดูกาลอาหารท้องถิ่นจ้ะพี่น้องจ้า พบพอกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า